ต้องไปขวานี้ไหม
ฉันพาไป
เล่นเสียงสูงให้ฟังเอาหรือเปล่า
พอมากเลยอะเอาอีกได้ไหม
You're here สูงไปละสูงไปหรือเปล่า
เอาอีก
ได้อยู่ได้อยู่
There's nothing I feel and I know that my heart will go on. Please stay forever this way. You are safe in my heart.
ตรงนี้น้ำไวมากเลยอะ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
น้ำมัน
อะไร
ล่มเรือล่มหรือเปล่า
เรือล่ม
โดด
ท่านทำไมเรือจมท่านท่าน
ใช่ไหมตกลง
เฮ้ย